กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ค่ะ คุณผู้ชมคะเรายังพูดติดค้างกันอยู่ ตรงที่สนามที่น้องเบียร์เจ็บอย่างหนักนั่นคือกราม
ครับ
หัก
กรามกรามหัก
ใช้เวลานานไหมในการที่จะฟื้นตัว
อืมประมาณสองเดือนกว่าสามเดือน
นั่นคือสนามที่
ที่สามที่สี่ไม่ได้แข่ง
ที่สามที่สี่เลยไม่ได้แข่ง
ที่สี่สามสี่ห้า
ก็คือหายไปสองสนามด้วยกัน
ก็ สองสามสนาม
สามสนามนะคะแล้วก็เจ็บตัวค่อนข้างหนักด้วย
หนัก หนัก
นะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยเข้าสู่สนามที่ใกล้ๆจะ หมดฤดูกาลแล้ว
สนามที่สนามที่หกกลับมาแข่งได้เต็มแบบว่าสมบูรณ์เลยคือสนามที่หก
ตอนนั้นสภาพร่างกายมันบอกอะไรเราบ้างว่าอืมฉันพร้อมแล้วฉันจะสู้
อืมก็หลังจากที่หายแล้วฟันเราเริ่มเคี้ยวอาหารได้เหมือนเดิมก็กลับมาฟิตเหมือนเดิม
ประมาณประมาณกี่เดือน
สามเดือน
สามเดือน
จริงๆแล้วหมอบอกว่าน่าจะมีหกเดือนถึงแปดเดือนแต่เรา
ใจมันสั่งมา
ร่างกายเราใจสั่งแล้วเราร่างกายเราก็ดูแลตลอดด้วย
อืม
บุหรี่เราก็ไม่ได้ดูดเหล้าเราก็ไม่ได้ทานเราก็
อันนี้สำคัญค่ะ
ก็เรากินแต่ของที่มีประโยชน์ก็หายเร็ว
โอ้เนอะอาหารช่วยได้เยอะเลย
<chuckles> ใช่หายเร็ว
แล้วพอเราฟื้นตัวปุ๊บเนี่ยภาพที่เราเห็นคือเราจะต้องกลับเข้าสู่ฤดูกาลนี้ในการแข่งขันให้จบ
อืม ใช่ก็หลังตอนตอนที่หลังจากที่หายเจ็บก็มีมีท้อๆบ้างว่าโอ้เราเจ็บเยอะนะแต่ถึงว่า อีกอีกมุมหนึ่งก็คิดกันว่า ใจยังอยากกลับไปแข่งให้มัน คือไปให้ให้จบซีซั่นแล้วต้องกลับไปพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราก็ยังมีความสามารถอยู่
ให้จบซะ อันนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับก็ตั้งตั้งใจมากสนามที่กลับมาคือสนามที่หก คือคิดคิดคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงให้กลับไปให้เหมือนเดิม
อย่างนี้
โดยโดยที่คนอื่นไม่ต้องมาตวาดว่า พอล้มแล้วเจ็บตัวแล้วเริ่มถอดแล้วอะไรเงี้ยเริ่มไม่สู้แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วในใจของเราไม่เลย
ไม่สู้ไม่ถอยเลย
ของเรานี่คือ
สู้ตลอด
รีบๆหายสิเราจะกลับเข้าไปอีกอ่า
ครับก็ ใช่ก็ก็คือช่วงเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่ฟิตได้เต็มที่แล้วคือ ฟิตเต็มที่ทุกวันเลยเช้าเล่นฟิตเนส เย็นปั่นจักรยานสองชั่วโมงเป็นอย่างนี้ทุกวัน
บินกลับไปใหม่
กินปุ๊บ แล้วก็กลับไปแข่งที่ญี่ปุ่นใหม่คราวนี้
นี่
คราวนี้ร่างกายกับคือก็ดูคือดูตัวเองแล้วว่าเออโอเคพร้อม พร้อมมาก
แล้ววันที่เราบอกว่าเราพร้อมขึ้นโพเดียมที่เท่าไหร่
ๆกลับไปสนามที่หก ขึ้นขึ้นก็ไปชนะ <chuckles> ชนะเลย <chuckles>
อันนี้แหละคุณผู้ชม
กลับไปชนะที่โอกายาม่าเข้าที่หนึ่ง
อันนี้แหละที่บอกว่าใจสั่งมาจริงๆแล้วก็สั่งมาจริงๆให้ขึ้นโพเดียมที่หนึ่งอ่า
ครับ ก็ครับก็ไม่ไม่ได้คิดว่า แบบว่าต้องจะต้องตั้งเป้าไม่ใช่คือชนะคือตั้งเป้าไว้ว่าโอเคเราต้องต้องทำได้เราต้องสู้สู้กับตัวเองอะซ้อมอย่างซ้อม แข่งสิบห้ารอบ เราซ้อมยี่สิบรอบ control เวลาอย่าให้หล่นคือเราแข่งกับตรงนั้นที่ว่าถ้าเรา control เวลาได้ไม่หล่นรอบท้ายๆยังไงเราก็มีสิทธิ์ คือเรายืนพื้นเสมอเวลาเลยซ้อมแข่งสิบห้าซ้อมยี่สิบแข่งสิบห้าซ้อมยี่สิบคือเอาให้เกินไว้ก่อน
คุณผู้ชมเห็นด้วยกับพี่เฉลิมไหมคะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ แล้วสนามสุดท้าย สนามสุดท้ายมีความตื่นเต้นเป็นอย่างมากนั่นคือสภาพสนามแล้วก็โดยธรรมชาติของสนามแล้วไม่ได้เปิดเลย
ใช่
ท้องฟ้าก็ไม่เปิดฝนก็ตกแล้วฝนที่ญี่ปุ่นก็ไม่เหมือนฝนในเมืองไทยด้วย
นึกจะตกก็ตกเลย
ใช่แล้วเป็นเม็ดๆปล่อยๆฝอยๆอยู่
ครับ ตกตกแบบละอองเปียกเปียกตลอด ซึ่งซึ่งไปวันแรกก็ไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์ว่าฝนจะตกเลย แต่สนามสุดท้ายนี่เราเสียเปรียบนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปซ้อมเลยเป็นสนามที่ไม่เคยไม่เคยขับแล้วไม่เคยได้ซ้อมเลย
อืม
ไปถึงก็เข้าโปรแกรม ซ้อมสองครั้งแล้วก็ qualify แต่
แล้วตอนนั้นตอนนั้นเราเราแก้ปัญหายังไง
ก็แต่ก่อนไปก็ทำการบ้านไปก็ดูดูดู YouTube เหมือนกันดูแปลนสนามดูอะไร
YouTube นี่ช่วยได้เยอะนะ
ดูเข้าไปดูว่ามีรายการแข่งอะไรก็เข้าไปดูสนามเออสนามมันแบบนี้เราเคยเคยดู MotoGP แข่งแล้วล่ะสมัยก่อนว่าเออโอเคละจำได้ว่า
อืม
สนามนี้มันเป็นยากนะก็คือคิดคิดคิดอยู่แล้วว่ามันมันยากมาก แต่พอไปได้ซ้อมแล้วมันยากกว่าที่คิดอีก คือตั้งคือคิดอยู่แล้วว่ามันยากนะสนามนี้มันยาก
คือ อืม
แต่พอ
มันมันยากตรงไหนมันยากตรงโค้งโค้งหักศอกเยอะหรือว่าโค้ง
อืมมันมีครบหมดเลย
โค้งอะไร ไหว
ทางตรงทางตรงยาวมาก โค้งโค้งต่อเนื่องเยอะโค้งโค้งกว้าง
จริงๆจริงๆแล้วขอพูดอย่างคนดู
อืม
คนดูการแข่งขันรถจักรยานยนต์ถ้าเวลาเราซัดยาวแล้วเวลาจะเข้าโค้งแน่นอนมันต้องใช้พื้นที่พอสมควรในการเปิดลายปิดลายถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
แล้วกว่าจะออกมาก็ต้องใช้พื้นที่ในการซัดอีกต่อหนึ่ง
ใช่ มันมัน
แล้วสนามมันเป็นยังไง
สนามนี้มันมีครบครบทุกอย่างมีทั้งลายเปิดกว้างโค้งต่อเนื่องกว้างๆเอามาเร็วๆมีทั้งแบบยูเทิร์นหักศอกกลับเลยคือ มีครบหมดเลย
ทุกอารมณ์เลยอยู่ตรงนั้นแล้วโค้งเอาพูดง่ายๆ
ทุกอารมณ์มีทั้งขึ้นเนินมีโค้งกว้างๆแบบ
พูดง่ายๆโค้งโค้งไหนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับสำหรับเบียร์
อืมโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นเขาเรียกว่าโค้งผมก็ไม่รู้เรียกแต่ผมเรียกว่าโค้งคล้ายๆ chicane เป็นยูเทิร์นกลับเป็นไขว้เป็นเอสเล็กๆซึ่งหักกลับเลย
อู้ ระยะระยะโค้งมันจะสั้นมากเลยนะ
มันสั้นและแคบมากตรงนั้นแล้วแล้วณตรงนั้นมาเนี่ยคือมันเป็นโค้งกว้างทางเร็วมาประมาณเกียร์ห้าเต็มที่แล้วก็มาเชนเหลือเกียร์หนึ่งตรงนั้นใช้เกียร์หนึ่ง
โอ้
ซึ่งมันมาจากสองร้อยหน่อยๆสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบเชนเหลือเกียร์หนึ่ง ซึ่งน้ำรถมันต้องหยุดแล้วก็ กลับแล้วก็ออกเข้าเส้นซึ่งยากยากมาก
คือเอวต้องหวานพอสมควร
ใช่ <laughs> พลิกรถเยอะแล้วต้องเบรกหนัก
อ่า
เบรกเบรกต้องหนัก
แล้วแล้วใจต้องนิ่งด้วย
เป็นอะไรที่ยากตรงนี้ ครับต้องแม่นนะเนี่ยนะแล้วตอนซ้อมก็มีหลุดบ้างเลยบ้างเพราะว่าเราไม่ชินแล้วเรายิ่งเรายิ่งเร่งเร่งเร่งกับตัวเองด้วยเพราะว่า
อืม
ต้องต้องต้องทำเวลาให้เร็วให้ให้ได้ครับให้สูสีกับคู่แข่งด้วยเพราะว่าเราไปแรกๆเนี่ยเวลาเราโดนเขาทิ้งหลายวิมาก เราก็พยายามจะซับอัพอัพตัวเองให้เร็ว
แต่ทางนี้ทั้งนั้น โดยภาพรวมของคะแนนในปี สองพันสิบสอง ของคุณขึ้นมาอยู่ที่ อันดับสี่
ขึ้นมาอยู่ อยู่ที่สี่
ก็ไม่ธรรมดา
ครับก็ลงแข่งประมาณสี่สนามสามสี่สนาม
พี่เชื่อพี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นในสนามต้นๆ
ครับ ครับ
ที่เรามีการแข่งพี่เชื่อว่าสองท่านต้องไปยืนอยู่พร้อมกัน
ครับอืม
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเป็นยังไง
ครับ ก็ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะขี่รุ่นไหนแต่ก็เต็มที่เหมือนเดิมความตั้งใจยังเหมือนเดิมต้องการที่หนึ่งต้องการแชมป์
ต้องการอย่างนั้น
ครับ
เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักแข่งทุกคนโดยเฉพาะเด็กไทยของเราจริงๆก็ไม่ได้มีมีโอกาสได้ซ้อมในสนามจริง
ครับ
และแล้วคุณเฉลิมพลก็สามารถนำอันดับสี่กลับมาให้กับคนไทยนะคะบอกได้เลยว่าคุณเฉลิมพลเองทุกคนก็รู้จักผลงานดี
ครับ
แล้วก็เป็นนักสู้คนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้สิ่งนี้แหละค่ะเอ่ออยากให้น้องเบียร์ช่วยบอกน้องๆที่เขากำลังจะก้าวหน้าทางด้านนี้นะคะว่าจะมีคำแนะนำให้กับเขาอย่างไรบ้าง
ครับ อืม อืมก็มีคำแนะนำให้น้องๆคือขยันซ้อมซ้อมบ่อยๆก็ซ้อมก็ไปซ้อมได้ที่สนามสนามแข่งอย่างสนามไทยแลนด์เซอร์กิตหรือว่าที่พีระพัทยาก็ซื้อคือไปซ้อมในสนามที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าไปซ้อมถนนถนนข้างนอกมันไม่ดี มันผิดผิดต่อกฎหมายด้วยแล้วก็มันไม่ safe ไม่ safe ด้วย
safe ด้วย
อืมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเปิดประวัติของน้องเบียร์นิดนึงแต่ว่าคงต้องขอเป็นเทปต่อไป
ครับ
เทปต่อไปคงต้องขออนุญาตน้องเบียร์ไปที่บ้าน
ได้ครับ
ไปดูไลฟ์สไตล์
ครับ
ของของแชมป์กันนิดนึงนะคะว่าไลฟ์สไตล์ของแชมป์นี่เวลาเขาอยู่บ้านนี่เวลาอย่างถ้าทอดไข่เจียวเป็นยังไง <laughs> คงได้สนุกกันตรงนี้นะคะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณมากค่ะสัปดาห์นี้ที่นำสิ่งดีๆแล้วก็ความรู้ในการเจาะลึกเรื่องของการแข่ง
ครับ
เอ็ม เอฟ เจ All Japan ในปี สองพันสิบสอง ครั้งนี้ซึ่งน้องเบียร์เองก็ยังไม่มีคิวที่จะไปสัมภาษณ์ที่ไหนได้
ยังครับ
มีรายการของ Lifestyle Channel by Yamaha นี้เท่านั้นที่นำมาสู่ให้กับคุณผู้ชมฟังแล้วที่สำคัญเป็นของขวัญ ปีใหม่
ครับ
สำหรับในใจให้กับทุกคนนะคะที่ธงไทยไปปลิวไสวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสัปดาห์นี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ